สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ก้องเจริญฟาร์มบุรีรัมย์โดยผมผู้ใหญ่ Kaichon นะฮะ วันนี้พบจะเจอกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันแล้วก็ตอบคำถาม ของพี่น้องเรานะครับ เป็นคำถามที่ดีนะฮะ ที่ จะนำมาวิเคราะห์นะครับ พี่น้องครับหลายๆคลิปที่ผ่านมานะผมก็ได้พูดถึงเรื่องของการแข่งขันระหว่างก๋อยเชิงกับสายพันธุ์พม่ายุคใหม่ นะครับ แล้วก็พูดถึงว่า ก๋อยเชิงนะครับ ทำออกมาแล้วหลายท่านหลายคนก็ บ่นว่า หาคู่ ปรับหาคู่แข่งขันที่เป็นพม่าในยาก บางคนก็อุ้มจนหลุดถ่ายก็มี หรือบางคนที่ได้คู่ชนคู่ปล้ำเนี่ยนะฮะคู่แข่งขันก็จะต้อง เบรกทั้งน้ำหนักเบรกทั้งความใหญ่ความสูง คือต้องยอมเสีย เสียเปรียบคู่ต่อสู้ถึงจะได้คู่ชน แล้วก็พูดถึงเรื่องการพัฒนา ของสายพันธุ์พม่าว่าพัฒนาได้ได้ได้เก่ง ได้ถูกทางแล้วก็เป็นพม่าที่แก้เชิงชนมาดีนะครับ ไม่หนี สามารถเอาชนะก๋อยเชิงได้ นะครับ หลายประเด็นนะที่พูดนะที่พูดหลายประเด็นแล้วก็พูดถึงเรื่อง ก๋อยเชิง จะต้องประมาณไหนที่จะสามารถแก้ทางหรือสามารถต่อสู้ นะ กับพม่าที่นี่ บิดเอี้ยวเลี้ยวตีไม่หนีเนี่ย ได้สูสีมีโอกาสที่จะ ชนะได้นะครับ ก็พูดไปหลายประเด็นนะครับ ทีนี้ก็มีคอมเมนต์นะฮะของ ของพี่น้องเรานะท่านหนึ่งนะครับคอมเมนต์เข้ามา ว่าตัวเองนั้นทำสายพันธุ์พม่านะครับพม่าที่ตีเชิง นะ แล้วก็สามารถตีพม่าด้วยกันได้นะครับ ก็สามารถหาคู่แข่งขันได้ง่ายอ่ะ ทำพม่าแล้วมัน ตีเชิงก็ได้ตีพม่าด้วยกันก็ได้นะครับก็ก็ ทำแล้วมันหาคู่ง่าย ที่ผมทำพม่า ก็ยังตีพม่าได้ ตีเชิงก็ได้และที่เชิงทำมาทำไมไม่ทำที่ตีเชิงด้วยกันได้ ถ้าหาคู่ชนพม่าไม่ได้เราก็ยังมี ยังตีเชิงด้วยกันได้ นะครับเราจะได้มีคู่ชนอะไรประมาณนี้นะครับ และเขาเองก็บอกว่าเขาทำพม่าตีเชิงซึ่งก็ไม่ได้ ไม่ได้ถอยไม่ได้ กลัวเรื่องของก๋อยเชิงเลยนะครับ ก็เป็นคำถามที่ น่าเก็บเอามาคิดเอามาวิเคราะห์นะครับพี่น้องครับ เป็นคำถามแล้วก็เป็นข้อเสนอแนะในตัวที่ดี พม่าทำออกมายังยังชนกับพม่าเลย แล้วเชิงทำไมไม่ทำชนเชิง เออมันก็เป็นก็เป็นคำถามแล้วก็เป็น เป็นข้อเสนอแนะที่ ที่ดีที่มีประโยชน์นะ พี่น้องครับกับคำคำพูดที่เราบอก ที่เราพูดเราเข้าใจกันอยู่ตลอดว่าทำเชิงแล้วเนี่ยมันหาคู่ยาก ถ้าจะได้คู่ก็ต้องยอมเสียเปรียบ ไปตรงไหนก็ ไม่ได้มีคู่ชนบางทีก็อุ้มจนหลุดถ่ายก็มี สองเดือนสามเดือน บางคนก็ปลดระวางเป็นพ่อพันธุ์ไปเลยก็มีโดยไม่มีคู่ชน เพราะเราหาคู่ต่อสู้ที่เป็นสายพันธุ์พม่าเนี่ยไม่ได้ แล้วทำไมพวกเราไม่ไม่ไม่ ไม่ทำ ก๋อยเชิงที่มันสามารถ สู้ได้ทุกเชิง เมื่อมันหาคู่ชนที่เป็นพม่าไม่ได้เราก็คนที่จะชนเชิงด้วยกันนี่แหละ เออ มันก็เป็นคำถามที่ดีแล้วก็เป็นแนวคิดที่เข้าท่า ไม่ใช่อะไรนะฮะเราเราจะได้มีคู่แข่งขันนะครับ นะ ทีพม่าเขายังทำตีพม่านะเชิงเราทำตีเชิงนะมันมันก็จะเป็นไรนะครับ มีหลายคนมีหลายท่านหลายอาจารย์นะครับได้พูดว่าถ้าเชิงมันหันไปชนเชิงคืนนี่นะ ทำเชิงชนเชิงเนี่ยคงจะเก้าอันสิบอันสิบสองอันลากยาวเหมือนเมื่อก่อนไหม มันจะได้กินกันตอนไหนมันจะมีแต่เจ้ากันหรือเปล่า คำพูดนี้นะฮะเป็น เป็นความจริงเมื่อสมัยสัก สิบยี่สิบปีมาแล้วนะ ที่เมื่อก่อนเนี่ยยังไม่มีสายพันธุ์พม่ายังไม่มีไก่สายพันธุ์อื่นเข้ามาในใน ยังไม่แพร่หลายในไทยเรานะครับมันก็มีเชิงชนเชิงมีไทยตีไทยอะไรนี่แหละ มีตรงไหนนะครับก็เลี้ยงเลี้ยงกันแล้วก็เอาไปแข่งขันกันนะครับนะดีบ้างไม่ดีบ้างบางทีก็ลากยาวนะจริงครับผมเคยเป็นมือน้ำเคยให้น้ำนะครับแปดอันนะครับลากยาวแปดอันแล้วก็เจ้ากันนะมีเมื่อก่อน นะครับคนเชียร์ก็สนุกไปคนเล่นก็สนุกไปนะครับคนที่ลำบากที่สุดนะครับก็คือมือน้ำนะครับ ต้องประคับประคองคบประงมคู่อื่นนี่ไม่ได้ดูเลยนะ ให้น้ำแปดอันเนี่ยคู่อื่นเนี่ยไม่ต้องพูดเลยนะครับ เป็นคู่แรกนะครับปล่อยหางตั้งแต่เช้านะครับจน จนค่ำมืดนะฮะ ถึงจบนะครับ นะ แปดอันพี่น้องลองคิดดูนะครับ มันต้องใช้เวลามากมายขนาดไหนอันนั้นคือเมื่อก่อน แต่ในปัจจุบันผมเชื่อว่านะครับมีการพัฒนา มันมีหลากหลาย เรื่องของเชิงชนเข้ามาแล้วก็ เรื่องของแผลตี เมื่อก่อนไก่ไก่ไทยเราก็จะจะตีด้านหน้านี่แหละมีตีลูกหน้านะครับ มีตีซอกมีตีคอนะครับ มีเอี้ยวหัวนอก ตีใต้ทอยบ้างนะครับตัวไหนที่มันพอเป็นเชิงหน่อยนะเชิงพนัสเชิงอะไรอย่างนี้ก็จะเอี้ยวตี ทับเทินคู่ต่อสู้บางตัวนี่ทับยาวเลยนะฮะทับพาทับพาเดินนะ ไก่ไทยยืนยืนนี่ก็ โง่มัดคอตัวเองก็เชิงก็จะทับอยู่ทับจนเหนื่อย ถ้าเดินทับอยู่นั่นแหละนะทับเทินไม่ตีอ่ะจนคู่ต่อสู้จะเหนื่อยจะล้าตีแค่นิดๆหน่อยๆก็ชนะ จะเป็นลักษณะอย่างนั้น แต่เชิงในปัจจุบันนะครับพัฒนาแล้วทั้งกระดูกทั้งโครงสร้างทั้งเพลงชนเนี่ย นะเอาง่อนเข้ามาผสมกระดูกเสร็จแล้วก็ ง่อนกระดูกดีนะฮะมันก็จะมีเบอร์แข้งเข้ามาร่วมด้วย แล้วก็ได้เพลงตีนะฮะจาก ก๋อย ซึ่งกัดทุกที่ ตีทุกแห่ง มีกัดหลังมีสโลหลังโดยเฉพาะแผลหลังซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยไก่ไทยเรามันไม่มี เพิ่งมาพัฒนามีไม่กี่ปีนี้เองนะครับจากการนำเอาก๋อยเอาอะไรมาใส่นี่นะมีแผลหลังแผลอะไรเนี่ย ตีสีข้างตีฉวาบตีหลังสโลหลัง เพิ่งมาแพร่หลายเพียงไม่กี่ปีมานี้นะครับแล้วก็มีลูก กัด ตีซอกตีหน้ากระเพาะซึ่งมันเป็น ไทยเดิมอยู่เนี่ย มาพัฒนาร่วมกันนะครับเห็นหลายคู่ ที่สามารถชนะกันเนี่ย ได้แค่อันกว่าๆสองอันกว่านี่ก็มีนะครับ คู่แข่งขันเพลงพี่น้องก็เคยเห็นนะเมื่อสัก เดือนสองเดือนที่ผ่านมาในสนาม ท่าพระเนาะไก่ทองท่าพระเนี่ยก็ เป็นคู่แข่งขันที่ เชิงชนเชิงเห็นไหมครับ แข่งขันตั้งหลายเอ็มนะก็ชนะกันแค่ นะแค่ ยกกว่าสองยก ไม่เกินสามยกอย่างเงี้ยนะ และจากประสบการณ์ที่ไปสนามนะครับมันมีบางคู่ที่เชิงชนเชิงนะครับผมเคยเล่า ไปหลายคลิปนะครับว่ามีไก่ของทีมงานนะครับ ที่ไปชนนะ ซึ่งไก่ตัวนี้เป็นเชิงที่ตีแต่เชิงชนะเชิงเนี่ยตลอดเลยนะ ลูกหนุ่มเนี่ยก็ชนะสามสี่ไฟก็ชนะเชิงตลอดแล้วก็ลูกถ่าย ตีไฟใหญ่นะครับ ก็ชนะเชิงนะชนะก๋อยเชิงสโลหลังนี่แหละนะครับ ชนะแบบอันเศษ เกือบจะไม่จมอันด้วยซ้ำนะครับ แต่หมดเวลาซะก่อน เนี่ย มันมีนะครับแล้วก็ไปเจอที่สนามชมรมเมื่อ เดือนที่แล้วนะครับ เป็น เชิงชนเชิง ตัวหนึ่งก็เป็นลูกถ่ายนะครับที่ติดง่อนมาครับอีกตัวหนึ่งก็ เป็นลูกแหลมนะครับ ต่างฝ่ายก็ต่างมีไฟติดตัวมานะครับเก่งด้วยกันทั้งคู่ ตีกันก็ไม่เห็นจะลากยาวนะครับ นะ มีทั้งตีหน้ากระเพาะ ตีซอกนะครับมีโอกาสก็ขึ้นสโลหลัง ก็สองอันเศษ เกือบจะไม่จมสองเอ่อเกือบจะไม่ตลอดสองด้วยซ้ำนะครับพอดีเวลาหมด พอเขาอันสามได้นิดเดียวก็ชนะนะครับ นี่ก็แสดงให้ถึงว่าการพัฒนานะครับเชิงเนี่ยนะครับ ผมว่าพัฒนามาไกลแล้วนะฮะ ไอ้ที่ลากยาว ห้าอันหกอันนะครับ เหมือนเมื่อก่อนถามว่ามีไหมมันก็น่าจะมีอยู่นั่นแหละนะฮะ แล้วถ้าย้อนมาถามว่าพม่าชนพม่าที่มันลากยาวไปนะครับแล้วก็เสมอกันหลายๆอันเนี่ยมันมีไหมมันก็มีนะฮะมันก็มีทุกสายพันธุ์นั่นแหละ มาตีมาก็คู่ที่มันจาวกันนะครับ นะ ตีกันไม่ออก หรือเลิกกันไปเนี่ยนะครับ สามอันบ้างสี่อันบ้างมันก็มีถมเถ ที่ชนะกัน เม็ดจมอันสองอันสามอันก็มีหมดนะครับก๋อยเชิงมันก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับ นะ แต่ด้วยเราติดที่ว่าเมื่อก่อนนะนะไทยแข่งไทยนะครับซึ่งสายพันธุ์จาก ต่างประเทศเนี่ยยังไม่แพร่หลายเข้ามา เราส่วนมากเรา เราลากยาวกันจริงๆอันนี้คือข้อเท็จจริงนะครับคือข้อเท็จจริง มันก็มีที่ชนะกันเร็วบ้าง มีลากยาวกันไปบ้างนะครับแต่ผมว่าเดี๋ยวนี้นะคู่ที่จะลากยาวไปอย่างนั้นนะครับ มันจะ มีน้อยนะครับเพราะว่าการพัฒนาทุกวันเนี่ย พัฒนาไปได้ดีนะครับแล้วก็มีแผลอื่นเข้ามาร่วมซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยแผลหลังมันไม่ค่อยมี แต่เดี๋ยวนี้มันมี ทุบหลังสโลหลังเข้ามาช่วย นะครับเชิงที่ตีเชิงที่สโลหลังด้วยกันนะครับสามารถชนะคู่ต่อสู้ ก็ถมเถนะครับตีแผลหน้ากระเพาะตีซอก ที่ชนะคู่ต่อสู้มันก็เยอะแยะ มันก็เป็นอีกหนึ่งคำถามนะครับแล้วก็ข้อเสนอแนะว่าทำไม เราทำเชิงเนี่ยนะฮะ ทำไขว่ทำเชิงเนี่ยจะหาคู่ชนแต่เป็นพม่าหรือ แล้วทำไมเราไม่คิดที่จะชนเชิงด้วยกัน มันจะไม่ดีกว่าหรือที่เราจะมีทางเลือก ที่มันหลากหลายขึ้นคือไม่เลือกเชิงชนน่ะ ทำแล้วเลี้ยงแล้วนะครับไปสนามสามารถมีคู่แข่งขัน ที่ไม่ต้องเลือกไอ้ตีพม่าก็ตี ไม่มีก็เชิงด้วยกันนี่ก็เอาได้นะอะไรอย่างนี้นะ มันก็จะเป็นความหลากหลายเป็นทางเลือก ให้เรานะครับ มี ซุ้มใหญ่ๆนะครับหลายซุ้มที่พัฒนาเชิงที่สามารถตีเชิงได้ นะครับสายพันธุ์ที่สามารถตีเชิงด้วยกันได้นะครับมีหลายสายพันธุ์หลายซุ้ม หลายค่ายนะฮะค่ายที่คนรู้จักระดับประเทศท่านลองไปไล่ดูศึกษาดูนะครับ แล้วก็นำมาพัฒนามาเติมแต่ง อย่าห่วงแต่หลังอย่างเดียวนะครับ นะฮะ เมื่อปีที่แล้วสักสองปีที่แล้ว สองปีที่แล้วปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ คนเนี่ยถามหาแต่ หลังอย่างเดียวแล้วก็ต้องสโลว์หลายๆชั้น แล้วก็ต้องแต่หลังอย่างเดียวแผลหัวแผลหน้าอะไรไม่มีเลยนะไม่เอาเลยนะบางคนนะหลังอย่างเดียว นะครับเดี๋ยวนี้นะฮะหลังอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่คำตอบทั้งหมดนะฮะ มีนะครับที่หลังอย่างเดียวก็สามารถชนะคู่ต่อสู้ได้แล้วก็บางครั้งหลังอย่างเดียวนะเอาชนะคู่ต่อสู้ไม่ได้เลย นะครับยิ่งมาเจอพม่าพัฒนายุคใหม่ที่กระดูกโครงสร้างดีนะครับสโลหลัง ก็ไม่อยู่เนี่ย ยืนค้ำหน้าเราเนี่ยนะครับบิดเอี้ยวเลี้ยวตีนี่หลุดมาไม่ได้นะเชิงหลุดมานะครับตีแผลบางๆนี่นะครับ ตีกระเดือกมั่งตี แผลรัดหูตีตา ตีท้ายทอยนะครับจกตีกันตีเนี่ย ใช้เรือดีๆเบอร์แข้งหนักๆแล้วก็ พม่าพวกนี้นะฮะจากเขาจะคัดมาแต่ตัวที่ตีแม่นๆต่างๆเลยบินเลยไม่มีพลาด นะครับบางทีหลังอย่างเดียวนะครับสโลหลังอย่างเดียวเนี่ยแผลหน้า ตีลูกประชิดเนี่ยเราตีไม่ได้เลยนะครับ ไก่พม่าเชิงที่ ปิดเอี้ยวเลี้ยวตีเนี่ยเขาจะตีลูกประชิดได้ดี เราไม่มีลูกประชิดเนี่ยเราจะไล่แต่หลังอย่างเดียวเขาก็ อาจจะขยับหนีบ้างเปิดปีกหนีบ้างหนีคอบ้างนะครับขยับนิดเดียวเองนะครับเราหลุดจะโดนเลยนะฮะ เราก็จะไม่ทันเขา ดังนั้นมีแผลหน้าเข้ามาเสริม ตีซอกตีสวาบตีสีข้าง แทงเรือจัดจัด พวกนี้จะสามารถตีพม่า ได้ โดยเฉพาะพม่าที่ตีลูกเบียดลูกประชิดได้ดีแล้วก็พวกก๋อยเชิงพวกนี้นะจะสามารถตีเชิงด้วยกันได้นะครับเพราะว่า ก๋อยเชิงนะจะเป็นไก่ที่ตีในระยะประชิด ไก่ตีเบียด ต้องคลุกวงในอ่ะ ก๋อยเชิงนะถ้าคลุกวงในคู่ต่อสู้ไม่ได้แล้วจะไปยื่นแต่หัวให้คู่ต่อสู้เนี่ยมันก็จบ นะครับ ดังนั้นพวกนี้นะฮะจะสามารถตีเชิงด้วยกันได้แล้วก็จะสามารถตีชนะ เชิงด้วยกันนะฮะ โดยไม่ลากยาว จากประสบการณ์ที่เจอมานะครับจะไม่ลากยาวอ่ะ สองสามอันเนี่ย ได้กินกันแล้วนะครับดังนั้นนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับกับคนทำเชิง กับคำถามนะฮะที่ เอฟ ซี เราเนี่ย เสนอแนะมาเขาทำพม่าก็ยังชนพม่าได้ เขาชนเชิงก็ได้แล้วเราทำไม ทำเชิงเราจะต้องถามหาแต่พม่าที่เป็นคู่ชน พอได้คู่ชนก็ บางก็บอกว่าต้องเบรกบ้างต้อง เสียใหญ่บ้างโน่นนี่นั่น หรือบางคนก็อุ้ม สองเดือนสามเดือนไม่ได้คู่เนี่ย จะดีไหมถ้าเรามีทางเลือกที่ทำมาชนเชิงด้วยกันนะครับซึ่งมันผมว่าก๋อยเชิงเนี่ยมันมีเยอะ มีเยอะกว่าพม่าตีเชิงนะครับ ใครก็จะจ้องตีแต่พม่า ทำเชิงออกมาแล้วจะจ้องตีแต่พม่า พม่าตีเชิงมันยังมีน้อยอยู่ครับมันมีนะแต่มันยังมีน้อยอยู่ผมเชื่อว่าอีกปีสองปีมันมีเยอะ ท่านจะมีคู่ตีเนี่ยแต่กว่าจะถึงอีกสองปีสามปีข้างหน้าที่มันจะแพร่หลายมันจะมีเยอะเนี่ย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาทำมาแล้วนะเขาจะตีกับเราหรือเปล่า บางทีก็ไปตีพม่าด้วยกันบางทีมันก็ง่ายกว่า อะไรอย่างนี้นะครับเราจะได้มีคู่ชนที่เป็นเชิงด้วยกันนะครับก็เป็นกำลังใจนะศึกษาดูนะครับกับค่ายไหน เหล่าไหนที่สามารถ ตีเชิงด้วยกันได้แล้วก็ไม่ลากยาวนะครับ ผลงานที่ไม่ลากยาวสามารถ ชนะ เชิงด้วยกันที่มัน ไม่กี่อันเนี่ยนะไปศึกษาดูแล้วหาสายพันธุ์มาเพิ่มเติมเราขาดตรงไหนเราเติมตรงนั้น นะครับผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่า ไก่ก๋อยเชิงนะครับ ทุกวันนี้ที่จะตีกับพม่ายุคใหม่ ควรจะมีลูกหน้าก็คือ กัดบาตีตัวตีซอก กัดจุ่มหน้ากระเพาะแล้วก็ตี ตีสีข้างได้เข้าปีกทุบหลังได้ กัดหลังสโลหลังได้ บางตัวเนี่ยนะครับเข้าปีก จับสร้อยแก่ดึงสร้อยแก่แล้วดึงท้ายทอยนะตีท้ายทอยได้ตีโคนโขได้ ตีลูกหน้าตีลูกหลังตีลูกข้างตีลูกขวางอะไรตีได้หมด พวกนี้นะครับ จะมีโอกาส ที่จะสู้พม่าพวกยืนแกนดีบิดเอี้ยวเลี้ยวตีนี่ได้นะครับ แล้วก็สามารถตีเชิงด้วยกันได้ด้วย นำไปพิจารณาดูนะครับก้องเจริญฟาร์ม Kaichon คนลูกทุ่งโดยผมพ่อใหญ่ Kaichon นะครับชื่นชอบ อยากได้สายพันธุ์ ก๋อย เชิงนะครับ ที่สามารถ ตีได้ทั้ง ก๋อยเชิงด้วยกันแล้วก็พม่า นะครับก็ ลอง กริ้งกลางเข้ามาคุยกันดูนะครับศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า สอง สาม สาม ห้า เก้านะครับ นะ พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ผมพ่อใหญ่ Kaichon นะครับ สวัสดีครับ